ด้านนี้นะคะเป็นมุมฉากอยู่แล้วเหมือนพีทาโกรัสค่ะฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม แต่ในเรื่องตรีโกณเนี่ยค่ะเราจะเรียกชื่อย่อกว่านั้น เราจะเรียกมันแค่คำว่าฉากค่ะน้อง เราจะเรียกแค่คำว่าฉากนะคะ ชื่อฉากเฉยๆเป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ทีนี้ตรีโกณเนี่ยค่ะน้องจะต้องมีมุมหลักหนึ่งมุม พี่ขอกำหนดให้มุมหลักเป็น ตรงนี้แล้วกันค่ะ ซึ่งเราจะเรียกมันว่า เซตาบางคนก็เทตาเอาเถอะค่ะเซตาเทตาเนี่ยแหละนะคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้ถ้ามุมหลักของเราอยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับมันเนี่ยค่ะ เราจะเรียกฝั่งนี้ว่าข้ามค่ะ ตรงข้ามมีชื่อย่อว่าข้าม ตรงข้ามมีชื่อย่อว่าข้ามทีนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งชื่ออะไรดี ฮะ ชื่ออะไรดีเอ้ยฉันอยู่ใกล้กับเธอเลยนะเธอสองคนฉันชื่อว่าชิดค่ะ โอ้ <coughs> ยเสียงหาย น้องชิดค่ะ น้องชิดนะคะ ชื่อน้องชิดค่ะ เนี่ยนี่คือสิ่งแรกที่น้องต้องตอบให้ได้นะคะในการทำเรื่องตรีโกณคือ น้องต้องแยกให้ออกแค่เนี้ย ว่าอะไรชื่อข้ามชื่อฉากชื่อชิดซึ่งน้องรู้ไหมจุดสำคัญเล็กๆแค่เนี้ย ทำให้เด็กมึนเยอะแล้ว ทำให้เด็กมึนมาเยอะแล้ว พอทำเฮ้ยอะไรวะข้ามฉากชิดหาไม่เจอไม่เอานะคะต้องแยกให้ออกตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อน้องแยกออกแล้ว เดี๋ยวพี่ค่อยให้ไปทำข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราจะมีการฝึกทำเรื่องโอ้ยอันไหนข้ามฉากชิดอะไรอย่างนี้นะ เรามาดูต่อกันก่อน เรื่องนี้นะคะจะมีคำอยู่6คำที่น้องต้องรู้แต่พี่ต้องการแค่พวกเราจำแค่3คำข้างบนเนี่ยค่ะ3คำนี้นะคะอ่านว่า sin cos tan sin cos tan พี่ต้องการแค่3บรรทัดเนี่ยค่ะไม่ใช่3บรรทัด4 3คำที่ให้น้องจำให้ได้ sin cos tan นะคะ ไม่ได้จำแต่ชื่อแต่น้องต้องรู้ว่า sin คืออะไร sin คือข้ามฉากค่ะ sin เซตานะคะใส่เซตาตรงนี้ ข้าม ส่วน ฉาก เราจะพูดย่อๆอันนี้นะคะว่าข้ามฉาก cos ค่ะ cos เซตาเหมือนกันนะคะกลายเป็น ชิด ฉาก แล้วก็ tan ข้าม ชิด เนี่ย ต้องการแค่บรรทัดนี้ให้น้องท่องให้ได้ น้องบอกไม่เอาพี่หนูไม่อยากจำต้องจำค่ะ นอกจากโรงเรียนน้องจะใจดีให้ทุกอย่างมานะคะ แต่จำไปเถอะจำแค่เนี้ย อ่ะเราจะท่องอย่างนี้ค่ะ sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด น้องใช่ไหมการท่องเนี้ย พี่ก็ท่องตอนอายุเท่าน้องนั่นแหละจนตอนนี้พี่ เลข3ขึ้นแล้วนะคะพี่ก็ยังจำได้อยู่ ถึงแม้พี่จะไม่ได้สอนพี่ก็จำได้นะ เพราะว่าเหมือนได้ใช้บ่อยมั้งแล้วมันก็จำไปเอง sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดเราไปนั่งท่องกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจำได้ อ่ะ sin cos tan ต่อไปค่ะ พี่ต้องการให้น้องจำนี้ก่อนนะคำนี้คำว่า sin cos tan ต่อไปพี่ต้องการให้น้องจำคำว่า cosec sec cot cosec sec cot พี่อยากให้น้องท่องเรียงกันตามที่พี่บอกเลยนะคะคือท่องว่า sin cos tan cosec sec cot sin cos tan cosec sec cot เพราะอะไรเพราะว่า ชุดข้างล่างนี้นะคะคือการเอาข้างบนมากลับหัว เอาข้างบนมากลับหัว จากข้ามฉากจะกลายเป็น ฉากข้าม จากชิดฉากกลายเป็น ฉาก ชิด จากข้ามชิดกลายเป็นชิด ข้าม แค่นี้เลย ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะอ่ะใส่เซต้าตรงนี้เหมือนเดิม เนี่ยจำให้ได้